สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะชวนผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของ stroke นะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะไม่ได้ไกลตัวเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าเห็นแต่ว่าผู้แก่ผู้เฒ่าผู้สูงวัยเป็นกันมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าแล้วคนที่อายุน้อยกว่านั้นล่ะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่ามีสัญญาณเตือนไหมและถ้าเกิดขึ้นต้องทำยังไงบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริส วงศ์แพทย์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูมาตอบคำถามกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามงี้ค่ะ stroke จริงๆแล้วมันคืออะไรจะได้ทำความเข้าใจกับโรคนี้ก่อนนะ
สโตรกคือโรคเส้นเลือดสมอง
อ่าฮะ
แปลว่าเส้นเลือดสมองอาจจะตีบหรืออาจจะแตกอาจจะอุดตัน
ค่ะ
นะครับ เส้นเลือดเนี่ยเราหมายถึงเส้นเลือดแดงและก็เส้นเลือดดำก็ได้
อือฮึ
ไม่ว่ามันจะตีบแตกหรืออุดตันฝั่งเส้นเลือดแดงหรือฝั่งเส้นดำผลสุดท้ายที่มันทำให้เราเดือดร้อนก็คือว่าเซลล์สมองมันจะขาดออกซิเจน
ค่ะ
แล้วมันก็จะตาย
อ่ะเซลล์สมองขาดออกซิเจนแล้วเซลล์สมองตายแล้วมันจะเกิดขึ้นอะไรกับร่างกายเราคะ
มันก็จะเกิดได้สารพัดอย่างเลย เพราะว่าสมองเนี่ยเป็นตัวที่บังคับแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา
อือฮึ ค่ะ
สมองเป็นตัวที่ทำให้เราตื่นอยู่ ถ้าสมองเสียหายเราอาจจะหลับไปโคม่าก็ได้ มึนๆงงๆกงๆ ฟังภาษาพูดไม่เข้าใจ จำอะไรไม่ค่อยได้
โอ้
คิดคำนวณไม่ได้ ที่จริงยังมีอีกเยอะอาการจากสมอง เรียกได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำได้อะพอสมองมันป่วยมันก็มีโอกาสจะเสียหายได้ทั้งนั้น
ค่ะ
ทุกอย่าง
แต่ทีนี้ที่เราคุยถึงเรื่องของ stroke เนี่ยปกติเราจะคุยถึงทางด้านของผู้สูงวัยเป็นกันซะเยอะแต่เห็นบอกว่าจริงๆคนที่อายุน้อยก็สามารถเป็นได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตีสักประมาณ 10% ของสโตรกทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอายุ ต่ำกว่า 45 เจอน้อยกว่า แต่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ยังต้องทำอาชีพ ยังต้องเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเอง
อือฮึแล้วคนที่เป็นอายุน้อยส่วนใหญ่มันมีอะไรที่พอจะ ย้อนกลับไปดูสาเหตุของคนกลุ่มนี้ไหม
มีประมาณสัก 10-20% นะที่เป็นคนอายุน้อย แต่เส้นเลือดเสื่อมเร็วพูดอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าไลฟ์สไตล์แย่มากจริงๆ
ค่ะ
ก็คือเป็นทุกอย่างที่ผู้สูงอายุเป็น แต่ว่าเป็นตั้งแต่อายุไม่มากแล้วเงี้ย
อือฮึ
น้ำตาลในเลือดสูงไม่เคยเช็คเลย ไขมันสูงไม่เคยคุมเลย ไม่ออกกำลังกายเลย
อืม
สูบบุหรี่ด้วย ไม่ได้พักผ่อน คือทำทุกอย่างที่มันผิดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาโรคเส้นเลือดที่จะเป็นในผู้สูงอายุมันก็จะเป็นได้เร็วขึ้น
อืม
อันนี้แน่นอนเบอร์หนึ่ง
อือฮึค่ะ
ส่วนที่เหลือประมาณสัก 70-80% ของสโตรกในกลุ่มอายุน้อยเนี่ยมันจะเป็นโรคที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นโรคระเบิดเวลาโรคฟ้าผ่า
ค่ะ ปุ๊บปั๊บฟ้าผ่านี่แสดงว่ามันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเราเลยเหรอคะ
มันมักจะไม่เตือนมันตูมเลย ยกตัวอย่างเช่น
โอ้
สมมุติว่าคนเราคนไหนเกิดมามีเส้นเลือดโป่งพอง
ค่ะ
มีผนังเส้นเลือดที่อ่อน หรือว่ามีรอยรั่ว ระหว่างเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำมันมีทางลัดที่ผิดปกติ หรือว่าตรงเส้นเลือดดำมันควรจะเป็นเส้นใหญ่ๆโล่งๆมันดันฟอร์มขึ้นมาเป็นแบบขยุยขยุยเป็นแบบเหมือนฟองน้ำใครที่มีพวกนี้อยู่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันรั่วแตกแล้วก็คือปวดหัวถ้าปวดหัวผิดสังเกตปวดแรงผิดที่เคยมีในชีวิตนี้ไม่เคยแรงอย่างนี้หรือว่ามันปวดเป็นขั้นบันไดคือปวดปวดมากกว่าปวดมากกว่าอีกมากกว่าอีกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะ
หาหมอดีกว่า
อ่า
หรือปวดจนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะ
ค่ะ
ปวดจนแบบว่าปวดแล้วมีอาการทางระบบประสาทใช่ไหมครับเช่นแบบว่า ทรงตัวไม่ดีพูดไม่ชัด
อืมอืมอืม
แขนขาไม่ค่อยมีแรงพวกนี้ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเวียนหัวธรรมดา มันอาจจะมีอาการทางสมองขึ้นมาแล้ว
ถ้าหากว่าคนที่เป็นสโตรกแล้ว เขาควรทำตัวยังไง
ถ้าเรามีอาการสงสัยสโตรกควรไปโรงพยาบาล เพราะตอนนั้นเราจะยังไม่รู้ว่าเป็นสโตรกแน่หรือเปล่าใช่ไหมเราจะรู้จนกระทั่ง อาการมันชัดหรือไม่หมอตรวจหรือไม่ก็ไปสแกนสมองแล้วเห็น อาการที่ต้องสงสัยสโตรกก็อย่างที่รู้กันก็คือว่าหน้าเบี้ยวพูดไม่ชัด มองภาพไม่เห็น
อืม
อาการที่เป็นแล้วหายได้ อันนี้เป็นอาการที่ถือว่าเป็นอาการเตือนได้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะเรียกมันว่าอาการเตือนเลยมันเหมือนท่อน้ำอุดตันนะมันอุดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ตะกอนหลุดมันก็ไหลอีกแต่เดี๋ยวสักพักตะกอนใหญ่มันจะมาอีก
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
คราวนี้เป็นถาวรเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอาการคล้ายสโตรกแต่หายไป อย่ารอช้า ไปหาหมอแล้วบอกหมอว่ามีอาการแต่มันหายไปแล้ว
อาการที่ว่านี่คุณหมอย้ำอีกทีได้ไหมอาการยังไง
<laughs> นะ อ่อนแรงนะครับมือไม่มีแรงเดินเซทรงตัวไม่ได้
สองข้างไหมหรือข้างใดข้างหนึ่ง
ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นสองข้างเนี่ยมันไม่ค่อย typical สำหรับสโตรกทั่วไปแต่มันก็เป็นได้เอาเป็นว่าถ้ามือไม่มีแรงจับของไม่ถนัด
เป็นได้ ค่ะ
ขาทรงตัวไม่ดีนะครับ
อือฮึ
เดินเป๋เดินเซทรงตัวไม่มั่นใจ พูดไม่ชัด
ค่ะ
หรือฟังคนอื่นเขาแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะ คนอื่นเขาพูดมาเราฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
หรือการมองเห็นอยู่ๆมันแย่ไปผิดปกติ
ค่ะ
เช่น ดูแล้วมันมืดมันมัวผิดปกติ หรือว่าดูของแล้วไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรียกชื่อไม่ถูกนึกไม่ออกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเผื่อไว้เหมือนกันรวมทั้งอาการปวดศีรษะใช่ไหมครับที่รุนแรงผิดปกติหรือปวดแล้วไม่พอยังแบบว่าคลื่นไส้อาเจียนโน่นนี่ไปด้วยเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีปัญหาทางระบบประสาทถ้ามีอาการทางระบบประสาทนี่ทีเดียวก็ไปหาหมอได้แล้วครับ
อืมค่ะนะอันนี้คือเบื้องต้นแต่ทีนี้ถ้าจะเป็นเปิดปุ้มปุ๊บปั๊บเป็นขึ้นมาก็ควรจะหาคุณหมอให้ไวที่สุด
หาหมอให้ไวที่สุดเพราะว่าเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเป็นเส้นเลือด
อือฮึ
อุดตัน แล้วให้ยาละลายลิ่มเลือดเร็ว มันก็สามารถที่จะ ละลายเอาลิ่มเลือดที่อุดตันออกได้ เซลล์สมองที่ปริ่มๆจะตายไม่ตายแหล่ก็จะได้ฟื้นขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดแตก อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าละลายลิ่มเลือดไม่ได้มันแตกแล้วแตกเลย
อืม
ก้อนเลือดที่ออกมามันก็จะมาดันอยู่ข้างในเนื้อสมอง ก็ทีนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าก้อนใหญ่ก้อนเล็ก
อ๋อ
ความเสียหายเกิดมากหรือเกิดน้อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรียนรู้เรื่องสโตรกกันหน่อยนะคะเบื้องต้นก็คือต้องใช้ชีวิตตัวเองให้มีคุณภาพที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอย่างที่คุณหมอบอกไปเราจะเจอในคนที่อายุเยอะแล้วนะเส้นเลือดเสื่อมแต่ถ้าเป็นคนอายุน้อยหน่อยคุณอาจจะมีวิถีชีวิตที่ไม่ได้มีคุณภาพนักทำให้สุขภาพร่างกายคุณภาพของเส้นเลือดของคุณเสื่อมก่อนวัยแต่ถ้าหากว่าเป็นโรคที่ปุ๊บปั๊บปั๊บเป็นอ่ะมันไม่มีสัญญาณฟ้าผ่าแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องหาคุณหมอให้ไวที่สุดแล้วก็สังเกตอาการเบื้องต้นของตัวเองด้วยถ้ามีก็อย่าชะล่าใจนะคะหาคุณหมอให้ไววันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ครับ ครับ เอาเป๊ะเลย ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ส่วนตอนนี้ไปติดตามกับพี่บัญชากันต่อค่ะ